สวัสดีครับ ผมนายศทัต หทัยวรรษ นายอำเภอบึงสามัคคี ในส่วนของท่านคารมแสนแก้วนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งซ่าน ก็เป็นผู้บริหาร สถานศึกษารุ่นใหม่นะครับ ที่มีวิสัยทัศน์ นะครับ มีความรู้ความสามารถ ทำให้โรงเรียนบ้านทุ่งซ่านเนี่ยเป็นที่ยอมรับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าโรงเรียนเนี่ยได้รับรางวัล มากมาย หลายๆด้าน ผลงานที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์แล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจ อีกอันหนึ่งที่ต้อง ชมเชยแล้วก็ยินดีนะครับ ในเรื่องของ การนำพาเด็กเยาวชนเนี่ยห่างไกลยาเสพติดในพื้นที่ในเรื่องของชมรม To Be Number One จะเห็นได้ว่าโรงเรียนเนี่ยได้ส่งชมรม To Be ไปประกวดในระดับจังหวัดนะครับ โรงเรียนบ้านทุ่งซ่านเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นอำเภอที่อยู่ห่างไกล แต่ก็สามารถที่จะ แสดงออกนะครับถึงความเป็นหนึ่งของเด็กที่มีศักยภาพเนี่ยเป็นที่ประทับใจของผู้ที่ได้รับชมก็ขออนุญาตชมเชยไว้อีกประเด็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ในหลาย ๆ เรื่องนะครับที่ได้ส่งเข้าประกวดแล้วก็เป็นที่ประทับใจ แล้วก็ได้รับรางวัลล่าสุดโรงเรียนบ้านทุ่งซ่านก็ได้รับรางวัลด้านวัฒนธรรมนะครับ เป็นรางวัล วัฒนธรรมวินิตนะครับของกระทรวงวัฒนธรรม ก็ถือเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นผลงานของท่านผอ.คารมได้เป็นอย่างดี ในฐานะ อำเภอส่วนราชการระดับอำเภอก็ขอชื่นชมที่ท่านผอ.คารมเนี่ย ได้นำพาโรงเรียนไปสู่ความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ